สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คลิปวันนี้เราจะไปวัดไปโอฮากะนะคะ ไปไหว้พ่อปู่กัน เป็นเทศกาลโอบ้งทุกคนก็กลับบ้านนะคะ แล้วก็ไปไหว้โอฮากะไปไหว้ สุสานบรรพบุรุษกัน
ゆうちゃん。
<laughs> เด็กเขาก็จะถือโจจิ้งนะคะ เป็นโคมไฟเรียกดวงวิญญาณกลับบ้านช่วงโอบ้งนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่เขากินเทมปุระกันนะคะ เรากลับบ้านเดี๋ยวเราก็จะไปทำเทมปุระนะคะ แล้วป๊าป๊าก็ซื้อซูชิมาด้วย วันนี้ป๊าป๊าเขาเป็นโทบังหรือว่าเป็นเวรเฝ้าวัดนะคะ ก็เวลาคนไปไหว้พระป๊าป๊าก็จะเป็นคนบริการให้น้ำให้ขนมนะคะ แล้วก็จะเอา น้ำใส่ถัง
うん、その中に入ってんだ、お線香。
แล้วก็จะจุดธูปこれ何個お母さん何個ずつ
夜まで待つの？
何個
2本ずつくらいある。
あ、はいはい
ありがとうございます。はい。
はいはい、ゆうちゃん。
それでお参りして、おじいちゃんお帰りなさいって。
เราก็จะให้เด็ก เรียกดวงวิญญาณปู่กลับบ้านแล้วก็ถือโคมไฟ เดี๋ยวขึ้นไปหาป๊าป๊านะ นี่เป็นโอฮากะของตระกูลนะคะ แล้วก็ข้างล่าง ถ้ายกตรงนี้ออกนะคะ ข้างล่างจะเป็นหลุมที่เอาไว้ใส่โครงกระดูกนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปหาป๊าป๊าข้างบนนะคะ อยู่เวรเฝ้าวัด คนนี้ชื่อว่า <laughs> ป๊าป๊า ป๊าป๊าเป็นโทบังก็จะให้น้ำはい。ありがとうございました。วันนี้ก็จะเป็นวันที่เกมกินเทมปุระนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าบ้านไปทำเทมปุระกับน้องสะใภ้ แล้วก็ ยูกิกับโยชิก็จะเดินไปซูเปอร์ไปซื้อ ดอกไม้ไฟนะคะ วันนี้เขาก็จะเล่นดอกไม้ไฟกันนะคะ จูจิ้งก็จะให้เด็กถือนะคะ เขาก็จะจุดตอนมืดๆนะคะ
おじいちゃんおかえりなさい。
เราก็จะมาทำเทมปุระนะคะ ใช้แป้งเทมปุระสำเร็จนะคะ วันนี้เราได้น้องสะใภ้เข้าครัวมาช่วยนะคะ ทอดกุ้งก่อน ไอ เทมปุระว่า大変だよね。終わったらもう片付けてよ、ちょっと大変。大変。うん。エビは、ああ、綺麗じゃん。วันนี้ได้แม่ครัวญี่ปุ่นมาช่วยนะคะ น้องสะใภ้คนสวย วันนี้วันโอบ้งนะคะ เพราะฉะนั้นลูกสะใภ้ก็ต้องเป็นคนทำ ต่อไปก็จะเป็น ลูกชิ้นปลานะคะ จิกกัว ต่อไปก็จะเป็น พีมั่นหรือว่าพริกหยวกนะคะ เทมปุระของเราจะเสร็จแล้ว โอ้これ終わりねみんな。
เทมปุระของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกุ้ง มีลูกชิ้นปลา จิกกัวนะคะ หน่อไม้ฝรั่ง เห็ดหอม พริกหยวก แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะเขือม่วงนะคะ นี่เป็นวิธีการเอาน้ำมันที่เราไม่ใช้แล้วทิ้งนะคะ มันจะมีผงอันนี้ขายนะคะ เป็นผงละลาย ทำให้น้ำมันแข็งตัวนะคะ ใส่ตอนที่น้ำมันร้อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวน้ำมันพอมันเย็นแล้วมันแข็งตัวเราก็จะเอาทิ้งแบบนั้นนะคะ คนญี่ปุ่นเขาเวลาทิ้งน้ำมันเขาจะไม่ทิ้งไปเลยนะคะ หรือไม่งั้นก็จะใช้วิธีเทใส่กล่องที่สำหรับทิ้งน้ำมันนะคะ แต่แบบนี้มันจะทำให้แข็งแล้วก็ทิ้งง่ายกว่านะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ เราใช้ซือยุทำง่ายๆนะคะ ใช้ซือยุผสมน้ำ แล้วความเข้มข้นก็แล้วแต่ชอบนะคะ เราก็จะใส่น้ำร้อนเข้าไป จริงๆเขาใช้1:3นะคะ แต่ว่าความเค็มก็แล้วแต่ชอบ อ่ะโชโดอิโอเค อันนี้ก็จะแบ่งไปวางไว้ที่หน้าพระนะคะ เอาแต่ผักนะคะ เพราะว่าพระท่านก็ต้องกินเจเนาะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปวางไว้ที่หน้าพระ
うん、そこへ。うん。
ความเชื่อของคนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเสียชีวิตไปแล้วก็จะเป็นพระนะคะ เราก็คือจะมาไหว้พระ ของที่มาวางไว้ก็จะเป็นพวกผักนะ ผักหรือผลไม้
はい、ありがとう。
เสร็จแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะอันนี้เขาเรียกโรสบีฟนะคะ
おじいちゃん持ってきてくれる。
ลูกชายเป็นคนทำ แม่ย่าบอกว่าอร่อย
です。
นี่เป็นซูชิ
ないですか。
ありがとう。
ナス。
โอ้ เหมือนลุงเลยชอบจิกกัว
ちくわ好き。俺と一緒や。
อ่ะไม่จังอะดิไม่มีจังวะ
うまいね。
โยชิสกุเตรุโรสบีฟ
うまっ。
うん、
แซลมอน
さすが話。うまっ。
ローストビーフ美味しい。
โอ้すごいよ
美味しいよ、また。
ラッキー。そう。
ゆうちゃんも食べるの？
うん。
うまい。
ちくわうまいな。
โรสบีฟเนี่ยมันเป็นเนื้อที่ไม่มีพยาธิแล้วนะคะ เขาจะมีวิธีการทำ เมื่อกี้ลูกชายทำก็
うまい。
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดู
香りが。
คนญี่ปุ่นชอบนะคะ โรสบีฟ
うまい。
うまい。
ทีแรก ให้ป๊าป๊าไปซื้อเนื้อเพื่อที่จะมาทำ <laughs> เนื้อย่างใส่แตงกวา แต่ป๊าป๊าไปซื้อเนื้อก้อนมานะคะ มันเอามาย่างแล้วมันจะไม่อร่อย ลูกชายเห็นอย่างนั้นก็เลยไปทำโรสบีฟ
あ、ありがとう。
よかったね、いっぱい作って。 ทีแรกแม่ก็คิดว่าเยอะไปหรือเปล่า <laughs> ที่ไหนได้ทุกคนชอบ ตอนนี้ทุกคนก็อิ่มกันแล้วนะคะ ของที่มีอยู่เมื่อกี้เกลี้ยง ごちそうさまでした เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นฮานาบิหรือว่าดอกไม้ไฟกันต่อนะคะ โอบ้งเขาก็ต้องเล่นดอกไม้ไฟนะคะ ว้าว อันนี้เขาเรียกเซนโกฮานาบินะคะ มันจะอันเล็กๆ
สวยป่ะ
สวย เล่นฮานาบิกันตอนโอบ้งถือเป็นเรื่องธรรมดานะคะ บ้านไหนเขาก็เล่นกันนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นฮานาบิที่เขาขายทั่วไปนะคะ ไม่อันตราย <laughs> ทุกคนสนุกกันใหญ่ นี่เป็นสีสันของฤดูร้อนนะคะ ช่วงโอบ้ง
最後の
โอ้
いや、下向ける。
線香。โอ้これ大きいね。かわいいね。
ね、これ打ち上げ花火じゃない。
เหมือนน้ำตกเลยนะลูกนะ
何それ。
終わっちゃったもん。
สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย